มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน เพราะสิ่งที่เขาฝันมันดันไม่ได้ดังใจหวัง แต่ถึงมือไม่พายแพ้ไม่เท้าเธอราน้ำ ให้คิดดูให้ดีหากคิดว่าจะหยุดฉันจะหยุดฉันไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปเธอ ไม่มีคำว่าสูงว่าได้ใจเธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป เป็นเรื่องที่น่าอายที่มันกลายเป็นเกลียดฉัน ความอิจฉากับสิ่งใดขึ้นอยู่ที่ใครจะใช้มัน คงอยากให้ฉันฟูมฟายร้องไห้ให้เธอมัน แต่คิดดูให้ดีหากคิดว่าจะหยุดฉันจะหยุดฉันไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปเธอ ไม่มีคำว่าสูงว่าได้ใจเธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป ล้มลงแล้วก็ไม่แคล้วสิ่งหนึ่งคือฉันไม่ยอมแพ้จะฝ่าฟันแม้เธอนั้นจะกีดกันฉันไม่เหมือนกันไม่มีวันยอมแพ้ ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปเธอ ไม่มีคำว่าสูงว่าได้แต่ใจเธอ จะสูงแค่ไหนก็ไปเธอ ไม่มีคำว่าสูงว่าได้แต่ใจเธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป
เอายัง <laughs> นี่ฮะเราก็ได้มาถึงที่เตาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากที่ขี่รถมาประมาณ1 อาทิตย์นะครับ ก็ดูวิวรอบๆโดยนะฮะอากาศที่นี่ก็หนาวสำหรับบางคนก็เป็นแค่หนาวแต่ผมไม่ใส่ผมหน้าด้านพอครับ ก็เดี๋ยวตากล้องถ่ายวิวให้ดูนะ กลับมาที่กูได้แล้ว <laughs> ไอ้กูจะพูด ก็ขอแสดงเพื่อนๆที่ไม่ได้มาไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่าพวกเรามาเที่ยวแทนพวกมึงเรียบร้อยแล้ว มีความสุขมากครับ ของที่นี่ถูกมากเป็นอะไรที่กินแล้วแม่งโคตรอร่อย นะ แต่ถ้า
กินแล้วเหรอ
ไม่กินก็ไม่กินเลย
ตอนนี้นะครับสภาพอากาศภูทับเบิกนะครับ ฝนตกนะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มสิมครับ หมอกนี่ลงหนามากครับผม
โอ้หนาว นี่คือพรีเซนเตอร์กล้อง
หนาวนะครับแต่ก็ ดูคุ้มใส่กับเสื้อกันหนาว ดูผมกับแฟนผมครับ ใส่เสื้ออยากจะเที่ยว โคตรหนาวเลยตอนนี้ โอ้โหหมอก แต่ก็หยุด หมอกนี่หนามากครับ
ซื้อน้ำลงไปก่อนเลย ซื้อน้ำลง
มันจะเห็นวะ กล้อง นุ่มสนใจภาพไหม
ใช่ยังไง เดี๋ยวเอาไปตัดนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30นะครับ ซึ่งเราจะมาดูพระอาทิตย์กันตอนนี้พระอาทิตย์ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วหมอกก็เริ่มมา ก็ลองดูวิวรอบๆดูฮะ เหมือนเราอยู่ประเทศเกาหลีจริงๆเลยนะครับ ต่อจากเมื่อคืน
เดินไปกับกูเดินไปครับไปดิ มึงหันกล้องมานะ
<laughs>
ว่า
This is my kingdom come. This is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close. It's dark inside. It's where my demons hide. It's where my demons hide.
แดน กูเดินเก็บบรรยากาศนี่นะ
I say it's up to fate. It's woven in my soul. I need to let you go. Your eyes, they shine so bright.
เห็นปะ
I wanna save
เห็นชัดปะ
I can't escape this now unless you show me how.
เอาไหม
When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close. It's dark inside. It's where my demons hide. It's where my demons hide.
ขยันดี เอาดีๆมายืน แพทเซลฟี่ข้างบนหน่อย เซลฟี่หน่อยก็ได้
ทะเลหมอกสวยงามมาก พร้อมก็น่ากลัว Read you like a magazine. Rumors fly, and I know you heard about me, so hey, let's be friends. Dynasty, how this one ends. Got my passport and my hand. I can make the bad guys good for a weekend. It was gonna be forever. Oh, it's gonna go down in flames. You can tell me when it's over.
มานั่งดีกว่า
If the heart was worth the pain. Got a long list of ex-lovers, they'll tell you I'm insane.
ไอเดินไปไหนวะ
'Cause you know I love the players, and you love the game. 'Cause we're young and we're reckless, and we'll take this way too far.
นมยิ้มหน่อยยิ้ม หน่อย
It'll leave you breathless, or with a nasty scar.
แดน
Got a long list of ex-lovers, they'll tell you I'm insane.
<laughs> ไม่มีไม้เซลฟี่
But I got a blank space, baby, and I'll write your name. Cherry lips, crystal skies, could show you incredible things. Torn kisses, pretty lies.
จัดอะไรหมด
You're the king, baby, I'm your queen. Find out what you want. Be that girl for a month. But the worst is yet to come. Oh no.
ยิ้มหน่อย
ขอบเปลี่ยนที่จากเขาค้อเป็นภูทับเบิก
Screaming, crying, perfect storms. I can make all the tables turn.
ใช่ มันก็ที่เดียวกันที่ว่า
Nobody perfect bones. Keep you second guessing like, oh my God, who is he?
เขาค้อมันอีกลูก
I get drunk on jealousy.
มาพาที่จะขึ้น แล้ว
Come back each time you leave.
รอพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเต็ม
'Cause I'm a nightmare dressed like a daydream. So it's gonna be forever, or it's gonna go down in flames. You can tell me when it's over. If the heart was worth the pain. Got a long list of ex-lovers, they'll tell you I'm insane. 'Cause you know I love the players, and you love the game. 'Cause we're young and we're reckless, and we'll take this way too far. It'll leave you breathless, or with a nasty scar. Got a long list of ex-lovers, they'll tell you I'm insane. But I got a blank space, baby, and I'll write your name. Boys only want love if it's torture. Don't say I didn't, say I didn't warn ya. Boys only want love if it's torture. Don't say I didn't, say I didn't warn ya. So it's gonna be forever, or it's gonna go down in flames. You can tell me when it's over. If the high was worth the pain. Got a long list of ex-lovers, they'll tell you I'm insane. 'Cause you know I love the players, and you love the game. 'Cause we're young and we're reckless, and we'll take this way too far. It'll leave you breathless, or with a nasty scar. Got a long list of ex-lovers, they'll tell you I'm insane. But I got a blank space, baby, and I'll write your name.
I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? Yeah, I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. You say it's too late to make it, but is it too late to try? And in our time that you wasted, all of our bridges burned down. I've wasted my nights, Turned out the lights, now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love. But even the sun sets in paradise. I'm at a payphone trying to call home. All of my
นี่เป็นวัดเก่าของหลวงพ่ออุตมะครับชื่อวัดบางวิเวการาม
on you. Where have the times gone, baby?
สร้างเมื่อปี 2496 จม
It's so wrong.
น้ำเมื่อปี
Where are the plans we made for two?
2527 นะสาเหตุมา จากการสร้างเขื่อนที่อำเภอบ่อเกลือ
If happy ever after did exist,
ต้นน้ำจะอยู่ที่อำเภอสังขละบุรีเราก็จะมีแม่น้ำอยู่3 สายก็คือแม่น้ำสามซี่
I would still be holding you like
แม่น้ำซองกะเลียแม่น้ำลำตี 3สายจะไหลมาบรรจบกันที่ ท่าวัดนะฮะบริเวณที่เรารอเรืออยู่
All those fairy tales are full of it.
เนี่ย ที่เขาเรียกกันว่าสามประสงค์
One more stupid love song I'll be
แล้วรวมเป็น เส้นเดียวไปเป็นต้น กำเนิดแม่น้ำแควน้อยไหลลงไปแม่น้ำแม่กลอง นะปกติเดือนนี้ของทุกปีนะถ้าเราจะมาเที่ยวเราจะได้แค่เอาเรือมาพายวนดูน้ำจะท่วมถึงเบื้องหลังคาสีแดงนะด้านบน อันนี้เป็นเจดีย์หอระฆังมีอยู่ปีเดียวครับปี 2538 น้ำท่วมถึงฐานสีขาวอันนั้นปีนั้นน้ำมากที่สุด หลังกลางก็จะเป็นกุฏิของพ่ออุตมะครับจะจำพรรษาอยู่ที่นี่
You turned out the
ข้างริมจะเป็นพระอุโบสถ ปีนี้น้ำมันน้อยเราก็เลยได้เดินเที่ยวได้ที่โบสถ์อำเภอเก่าเมื่อสมัยก่อนนะถ้าตอนข้ามไปด้านซ้ายมือแล้วนะครับ มองเห็นยาก
paradise. I'm at a payphone trying to
อันนั้นเป็นแนว ที่ตั้งของตัวอำเภอสถานีตำรวจแล้วก็ ตลาดสด
on you.
เราจะข้ามไปที่เป็นโต๊ะสีเหลืองนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเดินเที่ยววัดสมเด็จก็คือวัดไทย
wrong? Where are the plans we made for two?
เราก็มองเราจะ เดินไปบนนี้ เรา
If happy ever after did exist, I
จะเดินไป บ้านท่วมหมดครับ ไม่เหลืออะไรแล้วมันเหลือแต่ซากปูนอย่างเดียว
All those fairy tales are full of it. One more stupid love song I'll be singing. I'm at a payphone. I'm at a payphone.
ฮะ
Remember me for centuries. Up till the whole world knows my name. 'Cause I was only born inside my dreams. Until you die for me, as long as there's a light, my shadow's over you. 'Cause I am the opposite of amnesia. And you're a cherry blossom, you're about to bloom. You look so pretty, but you're gone so soon.
ปล่อยปลา
Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me. Remember me for centuries. Just one mistake is all it will take. We'll go down in history. Remember me for centuries. Remember me for centuries.
ยืนถ่ายก็ถ่ายนะ
Been here forever, and here's the frozen proof. I could scream forever. We are the poison
ถ่ายวิดีโอ
We'll go down in history. Remember me for centuries. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of the glass, hoping one day you'll make a dream last. Dreams come slow and they go so fast.
When you close your eyes, maybe one day
ขอโทษนะครับนี่ไม่ทราบว่านั่งเรือไปชมวัดเก่าหลวงพ่ออุตตมะกันมาหรือยังครับ
พี่นั่งแล้วครับ
ครับถ้านั่งมาแล้วไม่เป็นไรไว้โอกาสหน้ามาดูหนูนะมาพักแต่แถวนี้ได้ครับแล้วนี่ไม่ทราบว่าทราบประวัติสะพานไม้กันมาหรือยัง
<laughs> ทราบประวัติ
ยังไม่ทราบเดี๋ยวผมขออาสาเป็นมัคคุเทศก์น้อยแล้วของสะพานให้ฟัง
ครับ
ครับก็สู่สะพานไม้นี่นะครับ ก็จะมีความยาวประมาณ 445 เมตรนะครับ ก็จะเริ่มสร้างเมื่อปีพศ 2528 นะครับ จะเสร็จเมื่อปีพศ 2530 ครับก็ใช้เวลาสร้าง 2 ปีครับช่วยกันสร้างครับ สร้างไม่คิดค่าแรงครับ สร้างมาถวายหลวงพ่ออุตตมานุสรณ์ครับ วัสดุอุปกรณ์ครับหลวงพ่ออุตตมาครับ เป็นคนออกแบบให้ครับ ไม้แดงกับไม้สักครับ ไม้แดงก็จะมากกว่าครับ ไม้สักก็จะน้อยกว่าครับ เวลาน้ำท่วมสูงสุดนะครับ แต่ก่อนครับท่วมเต็มหัวเข่าแบบนี้เลยนะครับ ปีแรกปี 38 ปีท้ายปี 47 ครับ บ้านล่างๆริมน้ำแถวนี้ก็จะหมดเลยครับต้องย้ายไปอยู่บ้านญาติชั่วคราวครับพอเวลาน้ำแห้งครับชาวบ้านกลับมาซ่อมแซมมาใส่ต่อได้ครับ
ผมแต่ก่อนครับจะมีแม่น้ำสามสายนะที่เขาเรียกว่าแม่น้ำสามกระสงนะครับ สายแรกครับยืนตรงนี้ครับหมดเลยนะครับชื่อว่าซองกะเลียนะครับซองกะเลียก็จะไหลมาจากน้ำตกเกียนทองครับรับน้ำมาจากทุ่งไหลจากนเรศวรครับตอนเหนือจากจังหวัดตากอำเภออุ้มผางครับ สายสองครับชื่อว่าแม่น้ำบีคลี่นะครับบีคลี่ก็จะไหลมาจากประเทศพม่านะครับ
Baby, I'm preying on you tonight.
แม่น้ำสาย
Hunt you down, eat you alive. Just like animals, animals, like animals. Maybe you think that you can hide. I can smell your scent from miles.
ก็ จะไหลมาจากจังหวัดนเรศวรเหมือนกันนะครับ
Just like animals, animals, like animals.
สามสายเป็น น้ำตกหน้าบทจมน้ำสามเขาเรียกว่าแม่น้ำสามกระสงนะ
Maybe I.
ครับ
So what you trying to do to me?
ก็จะเป็นน้ำในสง นะครับน้ำท่วม
It's like we can't stop, we're enemies.
น้ำใจร้อน
But we get along when I'm inside you.
ครับ ท่วมมาท่วมลงครับน้ำร้อน
You're like a drug that's killing me. I cut you out entirely, but I get so high when I'm inside you. Yeah, you can start over, you can run free, you can find other fish in the sea. You can pretend it's meant to be, but you can't stay away from me. I can still hear you making that sound, taking me down, rolling on the ground. You can pretend that it was me, but no. Baby, I'm preying on you tonight. Hunt you down, eat you alive. Just like animals, animals, like animals. Maybe you think that you can hide. I can smell your scent from miles. Just like animals, animals, like animals. So if I run, it's not enough. You're still in my head, forever stuck. So you can do what you wanna do.
เลย
I love your lies, I'll eat 'em up, but don't deny the animal that comes alive when I'm inside you. Yeah, you can start over, you can run free, you can find other You can pretend it's meant to be, but you can't stay away from me. I can still hear you making that sound, taking me down, rolling on the ground. You can pretend that it was me, but no. Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive. Just like animals.